ฮัลโหลครับพี่แจ็ค เออเนี่ยผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ยพี่ ลูกค้าดีนัดรับพระ พี่รู้ว่าให้ผมไปที่ไหน โหพี่หลังวัดไอ้เหี้ยป่าช้าขับเข้าไปแม่ง เขาเรียกว่าอะไรวะที่ใส่กระดูกอะโกดเหรอโอ้โหพี่แม่งเต็มเลย
โกรธ
มีบ้านอยู่สองสามหลังพี่เหมือนบ้านร้างหมดเลยนะแบบไม่มีคนเลยอะ
โอ้โห
พูดแล้วขนลุกเลย
เอาแล้วมา
ขับไปเจอลุงคนหนึ่งเดินออกมา
เอา
ถือพระมาถุงนึงบอกไอ้หนุ่มดูพระให้ลุงหน่อยดิ
อ่า
เราก็ดูดู
เสร็จปุ๊บ
หันหลังออกมาเดมาหาไฟอ่ะ
อ่า
หันกลับไปเฮียลุงหาย
เอาแล้วขนหัวลุกเลยกันนี้
ลุกดิพี่ลุงแม่งก้มลงไปตบยุงเลยพี่
เออ
จริงนี่จริงจังนี่ไม่ได้กวนตีนพี่แจ็ค
อืม โอ้โหนี่คุยถึงพี่แจ็คแล้ว
พี่แจ็ค
The Ghost แล้วนี่ไง
เออพี่แจ็คผมมีเรื่องจะถามแต่ลุงคนนี้ได้มาองค์หนึ่งผมมีเรื่องจะถาม
คนเจอพี่แจ็ค The Ghost แล้ว อืม
ไอเหรียญระฆังปี16อ่ะมันขายได้เท่าไหร่วะ
ระฆังปี16อ่ะมันขายได้เท่าไหร่วะ
เห็นระฆัง
ไม่ก็กลัวซื้อผิดราคาไงแต่ถ้าเกิดราคานี้ก็โอเคเดี๋ยวส่งรูปให้พี่แจ็คดูก็ได้เผื่อพี่แจ็คเอา
เฮ้ย
โอเคครับพี่โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเจมส์ส่งรูปไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจมส์ ไอ้แจ็ค The Ghost เลยนะไอ้แจ็คมึงโทรหาใครอะ
พี่แจ็คไง
แจ็คไหนแจ็ค The Ghost เลยเหรอเฮ้ยมึงเล่าเรื่องดิ
แจ็คสีรองเมือง
โอ้โหสัตว์เราสลอนเลยกูเนี่ยก็โทรหาพี่แจ็ค The Ghost ไอ้เหี้ย
จะโทรไปคุยเรื่องเหรียญหลวงพ่อเกษม
เนี่ยมึงชอบ shot feel อ่ะไอ้เหี้ยชอบ shot feel อ่ะ
ไม่จะคุยกับพี่แจ็คเรื่องพ่อเกษมไงซื้อพ่อเกษมมาองค์
นี่กูคิดถึงแจ็ค The Ghost เลยเนี่ย
หรือโค้ดไหนกัน
เรื่องผีเลยเรื่องผี
ที่เราเรื่องผีอะไม่ใช่
ฝากไว้ในช่องฟิต